สวัสดีครับ พามาชมชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ของชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ นี่ครับ เริ่มติดดอก ติดดอกติดลูกนะครับ เป็นปีแรกนะครับ มีต้นเดียวครับ เพาะเม็ดไว้นะครับ เพาะเมล็ดไว้ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ อัปเดตมะเหมี่ยวนะครับ เวลาหนึ่งเดือนนะครับ เราทำการห่อนะครับ ลูกที่ติดผลนะครับ อันนี้ลูกที่อยู่ด้านบน ตรงนี้ วันนี้นะครับ แกะห่อดูนะครับ โตเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เราก็แกะออกมารับประทานได้ ตัวลูกนี้ห่อไว้ก่อนครับ ยังไม่โตมาก